สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้พี่โอจะมาแนะนำนะคะ ขั้นตอนนะคะแล้วก็วิธีการขัด หินแกรนิตพ่นไฟนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะเราต้องใช้ใบขัดนะคะเป็นแปรงคาบ่ายนะคะ เบอร์สามสิบหกนะคะ เราจะใช้แบบนี้ไปจน ล้างแล้วก็สะอาดนะคะวิธีการขัดเราก็เหวี่ยงซ้ายขวาซ้ายขวาประมาณ สามถึงห้า ครั้งนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังสาธิตเป็นหินแกรนิตดำไทยพ่นไฟนะคะ พื้นที่โดยประมาณ หนึ่งพัน ตารางเมตรนะคะ ที่นี่ก็คือจะเป็นหน้างานก็จะอยู่ที่ กรมชลประทานนะคะ หน้างานของ กรมชลประทานนะคะที่ เราได้ขายหินแล้วเราก็ มาแนะนำนะคะให้เพื่อนๆจะได้รู้ว่าเวลาเราปูหินเสร็จแล้วเราควรจะทำความสะอาดยังไงให้สะอาดนะคะ โดยเราใช้แปรงคาบ่ายเนี่ยค่ะใช้ทั้งหมดสามเบอร์นะคะ หลังจากนั้นพอเราขัดเสร็จแล้วเราใช้วิธีการเคลือบน้ำยากันซึมอีกครั้งหนึ่งก็ได้เหมือนกันนะคะ พื้นก็จะสะอาดนะคะ พร้อมที่จะส่งงานนะคะ เนี่ยค่ะวิธีการก็ทำเหมือนเหมือนกันทุกทุกอย่างเลยแล้วหินก็จะเพิ่มความเงาไปในตัวด้วยนะคะ เนี่ยพี่โอก็จะสาธิตวิธีการใช้งานแบบนี้ทุก ทุกบริษัทเลยนะคะ
นี้เป็นเบอร์หกสิบนะครับ
โดยเฉพาะลูกค้าที่ซื้อหินจากเราไปเราก็ จะแนะนำให้ทุกเจ้าเลยนะคะ แล้วก็ถ้าท่านใดสนใจอยากจะเรียนรู้นะคะเรื่องการขัดเงาหินอ่อนหินแกรนิตกระเบื้องนะคะ
อันนี้เป็นเบอร์ร้อยยี่นะครับ
สามารถสอบถามพี่โอได้นะคะ เบอร์ศูนย์ แปด ห้า แปด สอง หนึ่ง หนึ่ง หก แปด เก้า นะคะ บริษัทพี่โออยู่ที่นิมิตนิมิตใหม่สามสิบนะคะแล้วก็นิมิตใหม่หก